สาธุเด้อมันเป็นแบบนี้บ่คนอกหัก มันเจ็บแบบนี้บ่
เพลงอินดี้อีสานถ้าไม่จังหวะสนุกก็ต้องเศร้าถึงใจค่ะ ป๋อม ผกามาศหรือป๋อม ไมค์ทองคำจึงปล่อยเพลงอกหักรับหน้าฝน การกลับมาครั้งนี้มาพร้อมทักษะการแสดง จึงได้เล่น MV เองครั้งแรก และเชื่อว่าจะถ่ายทอดเพลงได้ลึกซึ้งกว่าเคยค่ะ นี่คือหนึ่งในการพัฒนาตัวเองในรอบปีของนักร้องสาวดาวรุ่ง แถมในช่วงพักงานจากโควิด-19 ป๋อม ไมค์ทองคำก็ไม่หยุดเรียนรู้ ฝึกเล่นลิเก หมอลำ รำวง ได้ทั้งไหวพริบและเทคนิคการโชว์
ที่ผิดหวัง เอาไว้ที่วัง น้ำมนต์
ลิเกอะยากหนูว่าหมอลำอะง่ายสำหรับหนูเพราะหนูเป็นคนอีสานสำเนียงได้ แต่ลิเกนี่คือเป็นไทยแท้ๆการเอื้อนการ แสดงการร่ายรำแต่ก่อนไม่เคยมีแฟนคลับที่เป็นแบบลิเกเลย
แม่ยกแม่ยก
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้คือมีมาแล้วแบบมีมาชมด้วยค่ะว่าเวลาโพสต์รูปอะไร ชอบน้องตอนที่เล่นลิเกนี่แหละ ก็มีแบบชอบหนูตอนเล่นลิเก ชอบพี่ป๋อมตอนเป็นดาวร้ายก็คือร้ายได้ใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องไปชมนะคะ
เสียงแหบเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ตั้งแต่ประกวดค่ะ หากแค่นั้นอาจไม่พอเพราะวงการเพลงอินดี้อีสานแข่งขันสูง น้องใหม่อย่างป๋อม ไมค์ทองคำจึงต้องพยายาม เปลี่ยนทุกอุปสรรคเป็นโอกาส แม้แต่เรื่องการดัดฟันที่ทำให้เธอต้องฝึกหนักเรื่องการใช้ลมและออกเสียงให้ชัด แต่ก็ช่วยส่งเสริมทักษะร้องเพลงไปในตัว
เรื่องใจของเรามากกว่าค่ะ บางคนเนี่ยมาถึงแล้วแบบว่าถอดดีกว่านักร้องเยอะ เราอาจจะไปไม่ถึงฝัน แต่ความจริงคือเรา มันอยู่ที่เราแล้วก็อยู่ที่โอกาสด้วยอะค่ะ เพราะว่าป๋อมเองก็พัฒนาตัวเองเรื่อยๆ ผู้ใหญ่หยิบจับอะไรก็เราก็ไม่ปล่อยให้เป็นอากาศค่ะ เราก็แบบคว้าไว้คว้าไว้อย่างเดียว ให้ไปทำอะไรหนูก็ทำค่ะ อย่าลืมนะคะ จ้างหนูด้วย
ช่วงนี้งานโชว์เริ่มกลับมาแล้ว นักร้องสาวมีเดินสายและออกรายการทีวีค่ะ พร้อมเผยว่าอาจได้เห็นสาวอีสานอย่างเธอรำมโนรา ยอมรับว่าศิลปะภาคใต้ไกลตัวแต่ท้าทายค่ะ